สวัสดีค่ะ ช่อค่ะ นั่งกินขนมจีนนะคะ ก่อนที่จะไปทำงาน <laughs> นั่งกินขนมจีนน้ำยาตีนไก่ของเมื่อวานนะคะ ก็มันเหลือเนาะทุกคน มันเหลือได้ประมาณอีก 3 จานนะคะ ก็ตอนนี้กินอีกจานหนึ่งละ เดี๋ยวเลิกงานเสร็จแล้วก็มากินต่อนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามานะคะ มีน้องคนที่บ้านส่งข้อความมาบอกช่อว่า พี่ช่อช่วยจ่ายค่าไฟให้หน่อย ซึ่งการที่เราเป็นคนใจดี แล้วคำว่าใจดีของเราอะเราช่วยในบางครั้งนะคะ ที่เราช่วยแล้วมันไม่จำเป็นต้องให้เราช่วยตลอดนะทุกคน ส่งมา <laughs> แล้วทีเนี้ยเราก็เลยบอกว่าฮะ บอกตอนแรกนางส่งมาแบบนี้นะคะบอกว่าพี่ช่อพี่ช่อช่วยจ่ายค่าไฟให้หน่อยได้ไหมคะ เราก็แบบฮะอะไรนะ ให้พี่ช่วยจ่ายค่าไฟเหรอ ก็คืออย่างนี้นะคะนางก็บอกว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็บอกพี่คงจ่ายให้หนูไม่ได้หรอกนะคะ ด้วยความที่หนึ่งเราไอตอนนั้นมันเป็นเหตุสุดวิสัยที่พ่อของน้องอะ่ะไม่สบายแล้วทีเนี้ยเราก็คิดว่าเออการที่คือที่บ้านอ่ะเขาจะมีร้านค้านะคะ ที่เขารับจ่ายค่าไฟให้สแกนจ่ายให้แล้วก็เขาคิดค่าบริการอ่ะประมาณ 5 บาทถึง 10 บาทนะคะ พ่อของนางตอนนั้นนะพ่อของนางไม่สบายช่อก็เลยบอกแม่ไอ้ช่อก็เลยบอกพี่สาวบอกว่าย้ายถ่ายรูปอะแล้วส่งมาให้หนูก็ได้เดี๋ยวหนูสแกนจ่ายให้เขาก่อนก็ได้เพราะว่าค่าไฟมันอยู่ที่ประมาณ514 บาทนะคะช่อก็บอกว่าเดี๋ยวช่อจ่ายให้ อันนั้นคือการช่วยช่วยเพราะว่าเห็นคุณตาเห็นพ่อของน้องอะไม่สบาย เราเลยไม่อยากให้พ่อของน้องอะต้องเดินไป ในหมู่บ้านเราไปจ่ายเราคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราจ่ายตรงนี้ก็บ้านเพราะว่าเราจ่ายให้ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าบ้านติดกันนะคะ ความใจดีของช่อตอนนั้น กลับมา คราวนี้คือการมาเอาเปรียบช่อโดยการบอกว่าจ่ายค่าไฟให้หน่อย เราก็ถามว่าทำไมช่อต้องจ่ายก็บอกเอ้าพี่เห็นคราวที่แล้วพี่ก็จ่ายค่าไฟให้พ่อใช่ อันนั้นคือน้ำใจของพี่ที่พี่จะให้อันนั้นคือน้ำใจของพี่ที่พี่เห็นว่าคุณพ่อไอ้ที่พี่เห็นว่าพ่อของเราอ่ะไม่สบาย พี่ก็เลยมีน้ำใจที่จะจ่ายให้ แต่ว่าน้ำใจของพี่อ่ะหนูจะเอามาเปลี่ยนมาเป็น หน้าที่ของพี่ไม่ได้นะคะ อย่าเอาคำว่าน้ำใจของพี่น่ะไปเปลี่ยนเป็น มึงเคยทำครั้งหนึ่งแล้วมึงต้องทำให้กูอีกครั้งอย่างนี้ไม่ได้นะคะช่อมีความรู้สึกว่าความใจดีของช่อน่ะโดนเอาเปรียบบ่อยมากจริง ๆนะคะ ทุกคนช่อก็เลยบางทีนะ เอาจริงๆนะบางทีเราก็อยากจะไม่อยากจะสนใจ ข้างบ้านเลยนะคะ แต่ว่าคำว่าเพื่อนบ้านช่อรู้ว่าแม่เราอะอยู่จุดตรงนั้นอะเราก็เข้าใจว่าโอเคเพื่อนบ้าน บางทีเขามีอะไรเขาก็เอามาให้อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือสมัยรุ่นแม่เราเขายังมีการที่แบบว่า ได้ปลาไปตกปลามาได้ปลา5ตัวแบ่งให้แม่2ตัว ตัวเองไว้กิน3ตัวกับครอบครัว อันนั้นคือรุ่นแม่ช่อนะคะ แต่ว่ารุ่นของเราคือรุ่นปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้แบบมีอะไรก็แบ่งให้ไง มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ รุ่นปัจจุบันนี้คือมะม่วงรุ่นแต่ก่อนมะม่วง ขอกินได้ แต่รุ่นเราเนี่ยค่ะ รุ่นปัจจุบันเนี้ยเลย ลูกละ 500 ต้นกูเป็นคนปลูก มึงจะมากินต้นกูไม่ได้ ไม่ได้นะคะ อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นว่าสมัยแต่ก่อนกับสมัยเนี้ยคือมันต่างกันมาก จนมาถึงเนี่ยที่ส่งล่าสุดส่งข้อความมาบอกว่าช่วยจ่ายค่าไฟให้หน่อย เราก็แบบทำไมพี่ต้องจ่ายให้เราล่ะ เราก็จ่ายเองสิ ในเมื่อเราก็ได้บิลไปแล้ว เอ้า หนูเห็นว่าพี่จ่ายให้พ่อหนูของเดือนที่แล้ว ใช่ เราก็เลยบอกว่าใช่ ก็พ่อเราไม่สบาย แล้วพี่ก็เห็นว่า เออ ไม่อยากให้พ่อเราไปในหมู่บ้าน พี่สงสาร เห็นแกไม่สบาย ไม่อยากให้แกเดินไป เดี๋ยวแกเป็นลมเป็นแล้ง กลับเป็นว่า เอ้า คราวที่แล้วจ่ายให้ได้ ทำไมคราวนี้จ่ายให้ไม่ได้ มันต่างกันนะหนู มันต่างกันนะลูกนะคะ เราก็แบบ ตายแล้วนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ แล้วไปบอกแม่ บอกว่าต่อไปเนี้ยถ้าเกิดว่าค่าไฟมาตกที่บ้านเราอีก ในบ้านช่อนะคะ บ้านช่อ ในเสานั้นอ่ะ มันมีในเสาของไฟฟ้านะคะ มันจะมีหม้อแปลงทั้งหมดอ่ะประมาณหกใบ แล้วบ้านช่อบ้านเดียวที่มีกล่องรับพัสดุหรือไปรษณีย์ เวลาฝนตกหรือว่าลมมาน่ะ มันไม่เปียก มันไม่ปลิวนะคะ เขาก็เลยยัดทั้งหกมิเตอร์อะค่ะ ที่เขากดออกมา ไอ้พนักงานเขาปริ้นออกมาแล้วเขาก็แหย่เข้าไปในกล่องช่อ แล้วแม่ช่อก็เป็นคนเปิด แล้วก็แบบว่า เอ้ย เหมือนว่าไม่ได้ล็อกอะ ใครมาเปิดเอาก็เอาไปอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละทุกคน คือหกบ้านอะอยู่ในหน้าบ้านของช่อ บิลหกบ้านอยู่ในกล่องบ้านของช่อคนเดียวค่ะ ก็คือแบบว่าทุกคนจะรู้แล้วว่า เออ วันที่เท่านั้นเท่านี้นะ ค่าไฟจะต้องมา ก็ต้องมาเปิดดูในตู้ละ เราเลยบอกแม่ว่า ไม่เอาแล้วนะ ช่อไม่เอาแล้วนะแบบเนี้ย แกก็บอก เออ แม่ไม่เคยบอกให้เราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่แม่พูดนะคะ ด้วยความที่หนูเป็นคนใจดีเกินไปไง ใจดีเกินก็ไม่ดีนะคะ ใจร้ายเกินก็โดนสาปแช่ง ใจดีเกินก็โดนเอาเปรียบ เนี่ย ดูตัวอย่างเลยค่ะช่อ โดนเอาเปรียบล่าสุด เหนื่อย เหนื่อยกับผู้คนสมัยนี้นะคะ อยากจะอยู่แต่แบบว่าอยู่กับผัวเมียสองคนอย่างเงี้ยได้ไหม แต่มันก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีครอบครัวนะคะ เรามีครอบครัว เรามีญาติพี่น้องอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้อีกทุกคน แต่ใจช่อนะ ใจช่อตอนนี้คือช่ออยากจะอยู่กับแฟนช่อตายายสองคน เพราะว่าเราไม่มีลูก ก็คือไม่อยากจะเอาใครเลย แต่ว่าอันนี้คือความคิด แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้อะค่ะ ความเป็นจริงคือ คุณมีครอบครัว คุณมีพี่น้อง คุณมีญาติ คุณมีแม่ คุณมีพ่อ คุณมี มันเลยทำให้เราแบบว่าตัดตรงนั้นไม่ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีตรงนั้นเลยก็คือ จะเอาแค่ตายายก็คือผัวเมียสองคนแค่นั้นจบค่ะ อุ้ยตายแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย 8 โมง 3 นาที เดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ขนมจีนก็ยังทานไม่หมด พอได้คุยแล้วมันใส่อารมณ์ในการคุย <laughs> ไปแล้วค่ะ